ได้ครับภายใน10 วินะผม
กำลังออกครับ มันขึ้นรถไม่ได้เนาะ
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวนี้ด้วยนะครับ
ควยสัตว์เสี่ยยัดแม่ควยสัตว์ลูกกะหรี่เป็นควยอะไรติดกับกูได้นะไอ้ควายเหี้ยกะโหลไอ้สัตว์
เขาเกิดเขาเกิดเขาเกิด
เอ็งรู้อะไรเนี่ย
พี่อีโมหน่อย
ตายเฮียอย่างไก่ไอ้สัตว์
YARB บนคอคือเพชร yeah fuck พวกที่แม่ง fake shit บอกเพลงกูไม่ดีแต่กูการันตีแม่งด้วยตัวเลข yeah hater gonna hate mama told me I'm the best และชีวิตกูไปกับเพลง I'm in the game you know we made it ใช้เวลาทั้งวันคลุกอยู่ในสตูดิโอ from the bottom down below กว่าจะมาอยู่ตรงเนี้ยน้ำตากูเสียกันไปตั้งกี่หยดเพื่อ
หนีมันหมาเลย
ที่โอนเพื่อนกูเสียไปตั้งกี่คน yeah กูไม่จำเป็นต้องพูดให้อยากพิสูจน์กูแค่ต้องทำมึงไม่ต้องเหยียดเพลงกูก็ได้ถ้าเกลียดมึงก็แค่ไม่ต้องฟัง กูตัดแม่งไปทุกอย่างทุกสิ่งที่กูแม่งไม่ต้องการมึงจะลืมชื่อกูกันไปเลยก็ได้สัตว์แต่เพลงกูมึงต้องจำคนบอกกูร้องกูไม่รับสักคำอ่ะเพลงนี้กูจะรับละกันกูกำลังจะ 24ยังมีอีกหลายอย่างที่กูต้องทำกูไม่จำเป็นต้องดังชื่อเสียงเงินทองไม่นานก็พังแต่มึงไม่มีวันจะข้ามเพลงกูไม่ว่ามึงจะทำยังไงก็ตามพวกมึงนั่งด่ากูให้ตายควายกูนั่งโอนเงินให้แม่ก็พอเข้าใจในสัจธรรมว่าปากพวกมึงมีไว้ให้พร่ำเพลงนี้กูมีแต่ควยและควยและควยเอาไว้ให้แม่งพวกเหี้ยที่ด่ากูเอื้อนชิบหายควายสุดท้ายมึงยังไส้แห้งกูจับเงิน7หลักกับ8หลักตอน 23พ่อแม่กูชมว่าเก่งสักกูแกล้งจัดท่านไม่ผิดหวัง hater นั่งเบะปากแม่งเอะอะขึ้นมาอีกครั้งทำไมวันเนี้ยกูเจ็บล่ะแม่งแปลกปากที่กูผิดหวัง YARB บนคอคือเพชร yeah fuck พวกที่แม่ง fake shit บอกเพลงกูไม่ดีแต่กูการันตีแม่งด้วยตัวเลข yeah hater gonna hate mama told me I'm the best และชีวิตกูไปกับเพลง I'm in the game you know we made it ใช้เวลาทั้งวันคลุกอยู่ในสตูดิโอ from the bottom down below กว่าจะมาอยู่ตรงเนี้ยน้ำตากูเสียกันไปตั้งกี่หยดเพื่อแลกกับเงินกี่ล้านที่โอนเพื่อนกูเสียไปตั้งกี่คน yeah ทางที่ได้มาทุกอย่างที่กูเคยต้องการในชีวิต และก็เสียทุกอย่างไปด้วยเช่นกันเพราะกูลืมไปเลยว่ามีมิตรกูเห็นศัตรูอยู่รอบด้านทั้งที่มิตรยืนรอบข้างเพชรแม่งคงทำตากูบอดกูมองไม่เห็นคนรอบบ้านกว่าสายตาไปรอบห้องกูเห็นแต่ไมค์คอม interface ชีวิตที่เคยไม่มีอะไรแต่กูได้ทุกอย่างมาจากอินเทอร์เน็ต กูเรียนจบไม่สูงกูไม่รู้เรื่อง deep root integrate แต่วันนี้กองเงินกูสูงสัสสัสเพลงกูเป็นทองในอินเทอร์เน็ต กูเคยขยำใบเกรดและเผาแม่งทิ้งไปกับขยะเพราะกูไม่เชื่อว่ากูจะเก่งกว่าคนที่ไม่เอาแต่คิดจะด่า กูอยู่กับคนอื่นยากเพราะกูแม่งรักในอิสระไม่แคร์ส้นตีนอะไรทั้งสิ้นแค่กูกับเพลงและศิลปะ เพียงแค่นั้นก็เกินพอกูไม่ต้องการคำเยินยอชื่อเสียงและเงินทองเปลี่ยนกูไม่ได้มึงเชิญมองทุกสิ่งที่กูเผชิญมาน้ำตาตลอดการเดินทางแม่งจะคอยยืนยันทุกอย่างว่ากูคือคนที่สู้ที่สุดแล้วที่พวกมึงเคยเจอมา YARB บนคอคือเพชร yeah fuck พวกที่แม่ง fake shit บอกเพลงกูไม่ดีแต่กูการันตีแม่งด้วยตัวเลข yeah hater gonna hate mama told me I'm the best และชีวิตกูไปกับเพลง I'm in the game yeah now we made it ใช้เวลาทั้งวันคลุกอยู่ในสตูดิโอ from the bottom down below กว่าจะมาอยู่ตรงนี้น้ำตากูเสียไปตั้งกี่หยดเพื่อแลกกับเงินกี่ล้านที่โอนเพื่อนกูเสียไปตั้งกี่คน
เว้ย ไก่ แอบป่าแอบเขาเอ้ย แอบป่าแอบเขาเหี้ย คุยไอ้สัตว์หมดแม่มึงอะ